หนีนะ หนี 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 หน้ามันคือแมงนี่นะ เอ้า ห้วย มันสิถืกตาเดี๋ยวนี้ เซา อย่าเฮ็ด โอ้ย เริ่มรำคาญแล้วเด้บัดนี้ เซา เซา มันสิถืกตาแม่ โอ้ย เซา อย่าเฮ็ด โอ้ย นี่ปากคือขี้ มันคือดมคักแท้ เอ้า คักๆ แท้ เอ้า เห็นกูเป็นแม่มัน นี่ บ่หยอกมันปานใด ยังมาหยอกอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ นั่น วนมาหากูอีกแล้ว เอ้า กูนี่มมเลยเด้อบัดนี้ อย่า กินเข้าปาก อย่าเฮ็ด โอ้ย เริ่มรำคาญแล้วบัดนี้ เอาเฮ็ดเข้าไป เอา เออ เอา มุดหน้ามุดหลัง เอา เออ โอ้ ไปพุ้น ไปนำบักเก่งพุ้นไป
บ่อยู่นี่แหละลูก
เออ โอ้ ปานใดถ่านมึงสิเบิดวะ กวนผู้นั้นกวนผู้นี้ บ่มีผู้ใดหยอกเขานอนเบิดก็ยังกวน เจ้ามิดอย่าเฮ็ด เออ นั่น เอา มนต์เขา โอ้ย โอ้ย อย่าเฮ็ด โอ้ย กูสิกลืนมึงลงซะแบบนี้ เหยียบหน้าเหยียบหลังอยู่นั่นล่ะ เอา เฮ็ดเข้าไป เอา ลูกกูยังบ่มึนปานนี้เด้บัดนี้ โอ้ย อีลูกนอกคอกนี่ เอา เฮ็ดเข้าไป เห็นปากกูเป็นขี้บ่ ดมคักดมแน่แต่เดี๋ยวนี้ เอา เฮ็ดเข้าไป ขนาดกูบ่ได้หยอกมึงนี่ เอา มุดหน้ามุดหลังเริ่มรำคาญแล้วเด้บัดนี้ เอา พอใจมึงไป เอา นั่น เอา ข้ามหน้าข้ามหลัง มุดหูมุดตา นั่น โอ้ย ปานใดถ่านมึงสิเบิดเดี๋ยวนี้ แต่โดนแล้วเด้นี่กวนนี่ เอา โอ้ย กูสิกัดเด้บัดนี้ เฮ้ย เจ้านี่มันคัน ไปหยอกบอกข้าวจ้าวพุ้นไป ไปหยอกพ่อมึงพุ้นไป ไป คัน โอ้ย เอา มันได้กินขี้ในปากกูบ่ มันคือดมคักดมแน่แท้ โอ้ย ติดว่ากูใจดีซื่อๆ เด้อ กูเลยบ่สวบ เอา มึงอยากเข้าไปอยู่ในท้องบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย มึงคือมึนแต่เดี๋ยวนี้อีนี่แหม ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลมึงก็เสียเส้นเลยเด้นี่ ปกติมึงเป็นหมาเรียบร้อย มึงเห็นหมู่มึงนอนบ่วะน่ะ มึงหมู่มึงนอนแน่ พุ้น เขานอนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยพุ้นน่ะ โอ้ย ว่าบ่ฟังเว้ย เอ้า ปานใดมึงถ่านสิเบิดเดี๋ยวนี้ ปานใดมึงสิเมื่อย มึงสินอนนำเขา เอา อยากหยอกนำกู กูบ่หยอกปานใดก็เอา เฮ็ดเอา เอา เรียกร้องความสนใจอยู่นั่นล่ะ เอา เฮ็ดเอา เอา โอ้ อยากมุดเข้าไปในท้องบ่เดี๋ยวนี้พุ้น ไปนอนกับหมู่เนี่ย ไป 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 โอ้ย ลูกเต้าเดาดากนี่ก็เลย เห็นบ่หมู่มึงนอนพุ่นน่ะ พุ่นเขากินคานิว่าแล้วเขาก็นอน กินคานิว่าแล้วมันขนสวยสุขภาพดีตัว โฆษณาอีกแล้วกู สามสูตรเลยเด้นี่ กินดีก็ยังนี่
ดูทุกตัวกินคานิว่าดู ท้องมันป่องเลยนะครับ ดู กินดีก็ยังเบิง พูดนะ เบิงขนมันหลด เบิงขี่โผปุ้งลุงปุ้งลุงอยู่ เบิงแต่ละตัวพูดนะกินคานิว่า พูดนะ พูดนะ ขี่โผปุ้งลุงปุ้งลุงพูดนะขนสดสวย